นี่มันเป็นเรื่องที่คนธรรมดาจะคิดได้จริงๆหรือ ชายคนหนึ่งชื่อแฮงค์หลงเข้าไปในเกาะร้าง ความเหงาทำให้เขาคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ในจังหวะที่กำลังจะก้าวเท้าออกไป เขากลับพบศพลอยมาที่ชายฝั่ง เป็นศพที่ผายลมได้อย่างน่าทึ่ง โอ้บ้าไปแล้ว เสียงผายลมของศพดังไม่หยุด จนทั้งร่างสั่นสะเทือน แฮงค์มองดูศพที่กำลังถูกคลื่นซัดอยู่ แถมยังใช้แรงดันจากการผายลมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ เขาจึงเกิดความคิดบ้าๆขึ้นมา แฮงค์เอาเชือกมาผูกศพไว้ แล้วใช้มันเป็นเหมือนเจ็ตสกี อาศัยแรงขับดันจากการผายลมพาตัวเองออกห่างจากเกาะร้างไปเรื่อยๆ วันนี้มนุษยชาติได้ค้นพบเครื่องจักรกลไม่รู้จบแล้ว อ้าวเฮ้ย พอแฮงค์ตื่นขึ้นมา เขากับศพได้ลอยมาถึงเกาะร้างอีกแห่งหนึ่ง มือถือก็ยังคงไม่มีสัญญาณ เขาแบกศพที่ยังคงผายลมไม่หยุดเดินลึกเข้าไปในป่า ที่นี่เต็มไปด้วยขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้ ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำดื่ม แต่โชคดีที่ของบางอย่างยังพอใช้ประโยชน์ได้ แฮงค์ค้นพบไม่นานว่าชายที่เขาแบก